เฮ้ย ไอ้เหี้ยไปไหนกันแล้ววะ <laughs> เฮ้ย
ยกเร็ว
เฮ้ย ไปไหนกันเหี้ยโอ้ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
รถติดรถกันหมดเลยล่ะ
เฮ้ยเด็กมาเด็กมา เด็กสองตัวไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว
ถ้ามึงใส่ของไว้เอาลงก่อน
เอาอุนจิลงมา
อย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่งส่ง
อย่าเพิ่งส่งนะอย่าเพิ่งส่ง
อ่าโอเคอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปหาของเพิ่มก่อน ตะกี้เราลัคกี้ห้องเดียวแล้วเจอเลยเลยเว้ยมีหลายตัว
อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยจอ
เหี้ยเสียงตัวอะไรลอง
จอ
นี่นี่มึงลองหยิบอันนี้แต่แม่งจะยากไปวะมันเป็นของที่มีน้ำข้างใน
แล้วไงวางแบบนี้เหรอ
เออวางงี้
อันนี้ไปยัง
แต่ถ้าน้ำหกเงินเสีย
เอ้า ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมโนมันนี้ทุบได้ทุบได้กับอีกตัวนึงคือเด็ก ผีทั้งสองตัวนี้มันจะโผล่มาทำลายของเราเว้ยแต่มันไม่ฆ่าเรา
เฮ้ย
ห้องนี้เรายังไม่ดูแต่ว่าล่าสุดมีเด็ก อยู่ข้างหน้าเรา เอาตัวไปเดินสปอตเด็กคนหนึ่งดิ
อุ้ย ไอ้เหี้ย
คนหนึ่งไปไหนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
อ้าวอ๋อเหี้ยรถชน
เขียนรถชน
เนี่ยสปอตถ่ายให้แล้ว
เนี่ยมึงลองจับของมาใส่
ไหนวะ
เห็นปะ
ฮะ อ่ะ
ใช่ ปะ เราต้องกลับไปที่ point กดแท็บดู point ได้
แล้วก็วางเลยปะ
ใช่ใช่เอาเข้าเลยเฮ้ยพันช่วยถือหน่อยดิ โอเคจบด่านแรกแบบไม่มีอะไร ไอ้ซับมึงเลือกเลย มึงจะเอาเลือดหรือว่าอยากได้วิ่งนานๆ
กูไม่ได้ใช้อะไรอ่ะเหี้ย
แต่ให้คุณแนะนำก็เลือดอ่ะมึงกินเลือดไป
อ่ะอ่ะ อี อ่า
ที่ไป เข็นรถไปก่อนก็ได้ถ้าแบบยัง ไม่ค่อยชิน ไอ้ส้มผู้
ช่วยช่วยนี่
เฮ้ยอะไร ว้าวแบบแก้วจานหรือเพชรอะไรเงี้ยมึงต้องถือดีๆนะเว้ยถ้ากระแทกทีเดียวมันแตกเลย มึงลองถือดู
ชี โอ้ยมึงจะให้มันมาแตกเล่นหรือไง อ่ะ
ไม่สึกหยิบเร็วๆอ่ะดึงขึ้นมาเร็วๆมันจะไม่แตก
ลอง คนเราก็ต้องลองว่าแบบ ค่าความแตกมันง่ายแค่ไหน ในเนี่ยในกล่องมี
ที่ทำแตกประจำ
แจกันแจกัน เอ้ยไอ้ซับอยู่เนาะ
เสียงเหี้ยอะไรไอ้สัส
ตัวนี้คือเงินทอน ที่ได้คือมันจากพอยนี้
อ๋อโอเค
เหลือพอยหนึ่ง
กูเล่นเกมผีอยู่ป่าวะเนี่ยไอ้สัส
มึงหลบทำไม
เอ้ากูโดนอะไรวะเนี่ย หลบอะไรอะ หลบอะไรกันอะ <laughs> เอ้าอี
ไม่ แกล้งเล่นเฉย เนี่ยมึงมา
อ่ะกดเลยดิ
ไอ้ โอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ถ้าทำตรงมันจะเด้งได้เว้ยต้องระวังนะไอ้ส้ม
โอ้อ่ะ
เอ้า <laughs> โทษโทษ
เอ้ยเอ้าเรียบร้อย
กบอุ้ย
นี่หนักมาก เดี๋ยวเราเอาไปวางพอย
ชอบเลยเวลาผีไม่โผล่
เตรียมตัวเลย
ปัญหาคือเราไม่รู้ด้วยว่าตานี้ผีอะไร
เออตานี้ผียังไม่โผล่สักตัวเลย
อ๋ออ๋อแล้วแล้วไอ้เชี่ย ไม่นะ
ไอ้เหี้ยแล้วทางข้างหน้าเป็นทางยาวเลยห้องก็แคบไปสัส เลเซอร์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  หาที่หลบหาที่หลบ ไอ้ตัวนี้ mechanic คือถ้าถ้ามันเห็นเราอ่ะมันจะยิงเว้ย ถ้าเราย่ออยู่อ่ะมันจะยิงต่ำเรากระโดดหลบได้เว้ยแต่ถ้าเรายืนอยู่เราก็กดย่อ เอาแล้วนะ
อุ้ยเฮีย
อย่ามองอย่ามอง
ไอ้ยหลบไม่ได้
เฮ้ยเราไม่ได้เหมือนกัน
แล้วโอ้ย
เราต้องกระโดดไหมช่วยช่วยได้ไหม โอเค
เลเซอร์มาเลเซอร์มา
อยู่ตรงนี้ ทางสะดวก
มาเร็วมาเร็วมีใครตายเปล่า
ไม่
ไอ้ซับมันไหนอะ
อยู่นี่
โอเค มี
แล้วปกติ ปกติกูไม่เล่นเกมผี โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่มันเป็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้โห
กด Q กด Q กด Q กด Q
อ๋อ
หันไป
โอเค
เลเซอร์มาเลเซอร์มาเลเซอร์ มันถีบเราได้นะถ้าเราอยู่ใกล้มันเกิน อยู่หน้าอยู่หน้า มันอยู่หน้ารถเรา มาแล้วมาแล้ว มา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 
โกยแล้ว <laughs> เฮียโกย
มาตับมึงมาถือเลยหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของมึง
แล้วกูต้องทำอะไรอ่ะกระทาพับจี
ฟาดผี
เหรอ
กดเลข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 จะเก็บของ
น้องพันธุ์เอาไหม
กดหนึ่งอ่า
อ่าแล้วก็กดเลขหนึ่งอีกทีก็จะงัดของมาเออ
โอเค ใจกูจะวาย เชี่ย
กินเร็ว stamina ของนาย ถ้าอะไรนี้เป็นคนอู้เอ้ยบัฟบัฟด่าน
เชี่ยอะไรเนี่ย
เซนมูน อ๋อมอนจะตัวหนักขึ้นเราจะจับมอนไม่ได้ แต่ว่าแลกกับ ตอนเราขึ้นรถเราจะได้เลือดคืนเยอะขึ้น
โอ้โห หรือชีวิตกูไม่ถูกกับเกมแนวนี้ ไอ้เหี้ยแม่ง
นี่นี่ไม่ใช่เกมหนีผีนี่เป็นเกมฆ่าผี
แต่แค่เรายังไม่มีของใช่ไหม
ใช่เนี่ยเราเพิ่งได้อาวุธเนี่ย เราจะเริ่มฆ่าผีได้ละ กิ้งเมาส์ออกเว้ยเพราะว่ามันจะเข้ามาหาเราเรื่อยๆโอเค
What the fuck
item แต่ละชิ้นก็จะ
เกมแม่งมืดมืด
แต่ให้คุณแนะนำก็ปกติ
ฮะ
ของมันไม่แพงมากแล้วก็ของน้อย
อุ๊ย
มีใครอู้บอก
ฮะพี่อู้เหรอ
ไม่
เจอมอนระเบิดแล้วตัวหนึ่ง
อ้าว
ทีวีต้องถือสองคน
อุ๊ อันนี้คืออะไรอะ
เราพอเปิดทีวี อ๋อแล้วก็เกมนี้ถ้าเราเสียงดังมากเกินอ่ะเออ ผีมันจะเกิดไวขึ้นแล้วก็มาหาเราง่ายขึ้น เสียงมันดึงดูดผีไหม
ใช้ไงวะ
เหวี่ยงอะเหวี่ยงฟาดเหวี่ยงฟาดเหมือนที่
อ๋อได้ละ
มึงได้ลอง เฮ้ยประตูนี้เปิดแล้วเพราะว่ามีผี
ฮะมึงอยู่ไหนอะ เอ้าเหี้ย คิดว่าเสียงอะไร อุ้ยเหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเกือบฟาดแล้ว
ขอลด
เอ้ยกูรู้แล้ว
มามามามันลด เป็ดอะมันจะพยายามกวน
มี
cursor มึงเว้ยแต่ถ้ามึงไม่ตีเป็ดอะ มันก็จะไม่ทำอะไรมึงเลย
เฮียลากหัวคมคม headshot สวยพี่สวย สวยมากครับพี่มาลี
ไปต่อเลย เอ้ยมีของอยู่ไหม พี่ป่านไปห้องหน้าต่อเลยทางนี้เดี๋ยว
โอ้โหทำไมมันอีกยาวไกลจังวะ เอ๊ะ มีใครทำอะไรแตกหรือเปล่า ไม่น่าใช่
เฮ้ย
มันมีอะไรหายไปในรถหรือเปล่านะ
ฮะพี่ทำแตกอ่ะ
ใช่
เจ็ด
มันร่วงอ่ะ
เจ็ดพัน
นั่น
<laughs>
จองทำลายล้างจริงสเตนก็มี
พอเข็นผ่านประตูปุ๊บมันร่วงเลย
โอ้ เอาเกมโคตรนาน อ๋อ
นี่โหลดผี
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ว่างให้ออกจากเรือ ไม่งั้นจะเป็นอย่างนั้น
อุ้ยโอ้ยของ ชิบหาย
แทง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 เอารถถอยไปก่อนเอารถถอยไปก่อน
แล้วแล้ว
มาห้องนี้มาห้องนี้แทงมาห้องนี้
แล้ว แล้วก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เก็บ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  แทงแทงเราตู้มาไม่ได้เลย
เพื่อนกูอยู่ห้องเดิม
มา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 เอารถมาเอารถมา ไปแล้วไปแล้ว มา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 
ไอสัตว์กูยังไม่ได้ใช้กระทะพับจีเลย
ระวังเหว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  โอ้ยพี่ปั่นโอ้ยเสียวตะกี้ มามามาเขียนมาเขียนมาแต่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 
แล้วถ้าเราตกลงไปจะเป็นไงวะ
ตกไปมันก็ตายไง
เอาเชียโอ้โห
แต่ชุบได้นะไหม
เอาแล้วหัวเราจะไปอยู่ที่ไหน
หัวมันก็จะกระเด็นขึ้นมาแล้วก็เอาหัวมึงไปชุบ
โอเคเดี๋ยว โอ้ย
เอาละมึงนี่คือนี่คือโค้งสุดท้ายแล้วถ้าเราจ่ายเงินอันนี้ไปเราจะฆ่าผีไม่คุ้มละ สรุปก็คือตา
เอากระทะมาทำไมวะเนี่ยกู
ตานี้อดฆ่าผีไอ้เหี้ยไม่มีผีที่ฆ่าได้เลย อย่าเลยโอ้โหชิบหายแล้ว ไอ้เอ้ยหยิบระเบิดเราหยิบระเบิดเรามันจะระเบิดเป็ด
พ่อ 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 พ่อ
มึงได้ใช้แล้วมึงได้ใช้แล้ว
ไอ้สัตว์มาดิเอ้ย
<laughs> เฮ้ยมึงมึงมึงไอ้
อยู่ไหน ไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้
ไอ้เหี้ย มึงจะได้เกิดแล้วเพื่อน จงฟื้น
What the fuck เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเบี่ยงมึงเบี่ยงไกลเกินให้เป็นมันชิดตัวมึงอ่ะ
อ๋อเออว่ะกูลืมกูลืมปรับไอ้นี่นี่ว่ะ
เก็บไป มึงต้องสกอร์เมาส์เข้ามาที่ตัว
ไอ้เหี้ยอ๋อ เอานี่เลยดีกว่า หาเกิน
ให้ตูด้วย
โอ้ ได้ยินไหม
โอเค เจออะไรมาตะกี้
แทง ดักข้างหน้า ทางออกเลยอะ ก็ก่อนหลบอืม
รู้เรื่อง ไปซื้อของแล้วก็เซฟ
กูจะรั่วตายเพราะผีไม่ตายสัตว์ตายเพราะเป็ดเย็ดแหม่ม
<laughs>
<laughs>